ปั๊ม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  ปั๊ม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  ปั๊ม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  นะครับผม สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับก็คลิปวิดีโอนี้อยู่กับผมทศกัณฐ์นะครับผมต้องบอกเลยว่ามันตื่นเต้นมากเลยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะฮะ คอมพิวเตอร์ตัวใหม่ครับที่เราจะรีวิวกันในคลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะเป็นคอมพิวเตอร์จาก Alienware นะครับผมในรุ่น AURORA R ไฟว์ นะครับตัว ที่อยู่ตรงนี้นี่เอง หลายคนอาจจะได้เห็น ภาพเท่ๆกันมาบ้างแล้วนะฮะต้องบอกคุณผู้ชมเลยว่า ครั้งแรกเลยนะฮะตั้งแต่ที่คอมพิวเตอร์ตัวนี้มาวางอยู่ที่บ้านผมแล้วเสียบปลั๊กต่อจอเปิดสวิตช์ขึ้นมาภาพแรกที่เด้งขึ้นมาแบบข้อความต้อนรับแบบเฮ้ยมันมันเก๋มากเลยมันขึ้นแบบสุดยอดเลยมันไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อนนะฮะแล้วแบบเวลาที่เราเปิดเครื่องคอมใหม่ปกติแล้วแบบว่า เราจะเจอแบบเซตค่าเวลาเซตนู่นเซตนี่เวลาลง Windows มาใหม่อะไรแบบเนี้ยนะฮะแต่ว่าคอม Alienware มันจะแบบคือเหมือนมันแคร์มันใส่ใจเรามากเลยอ่ะนี่คือความรู้สึกแบบที่เราใช้งานจริงเลยนะฮะมันก็จะแบบว่าเออคุณชื่ออะไรอ่ะอะไรอย่างงี้แบบถามข้อมูลเราแล้วก็ลงทะเบียนประกันสินค้าอะไรแบบนี้คือแบบอันนี้คือความประทับใจแรกที่ผมตั้งแต่เปิดคอมเลยนะฮะ ก็ อยากจะบอกว่าโหมันเป็นแบรนด์ที่สุดมากๆแล้วสวยจริงๆฮะ อ่ะ นะครับเรามาเข้าเรื่องรีวิวกันเลยดีกว่านะครับผมสำหรับเจ้าเครื่องคอมตัวนี้นะฮะก็เดี๋ยวจะพูดถึงเจ้าตัวเคสของ AURORA R5 กันอีกหน่อยนะครับคือเจ้าตัวเคสเนี่ยนอกจากจะมาพร้อมกับความเท่และดีไซน์ที่มันแบบ สวยหรู Premium อะไรขนาดนี้แล้วเนี่ย ต้องบอกเลยว่าดีไซน์มันไม่ได้ทำมาแบบแค่สวยนะครับนี่คือดีไซน์ที่ออกแบบมาเพื่อใช้งานจริงนะครับ เคสคอมนะครับเวลาเราเล่นเกมเนี่ยแน่นอนครับมันมันเกิดการร้อนภายในตัวเครื่องอยู่แล้วแหละแต่ว่าสังเกตดูการออกแบบดีไซน์ของเขานะฮะด้านล่างนะครับผมที่มีการยกสูงขึ้นมาอย่างน้อยๆนะครับอากาศก็ถ่ายเทได้ดีนะครับถ้าเราเอามือเข้ามาเนี่ยเรารู้สึกว่าอุ้ยคือข้างล่างอ่ะมันลมมันผ่านได้นะครับอากาศการถ่ายเทอากาศเพื่อระบายความร้อนภายในเนี่ยอันนี้ถือว่าดีมากๆด้านหน้าครับ ตรงนี้ก็คือจะมีเป็นตัวระบายความร้อนมีลมออกมาตลอดนะถ้าเอามืออังๆเนี่ยตรงนี้มีลมออกมาตลอดจริงฮะนี่ตรงนี้นะครับยังไม่หมดครับด้านบนมีอีกครับคุณผู้ชม คือแบบโอ้โห เล่นมาราธอนน่ะเครื่องไม่ระเบิดอะว่ากันเถอะนะครับยังยังไม่หมดด้านหลังมีอีกนะฮะ และนอกจากการออกแบบดีไซน์ที่จะทำมาไม่ใช่แค่สวยหรูหรา Premium แล้วนะครับก็ยังมีไฟมาเสริมบารมีด้านข้างทั้งสองด้านนะครับแล้วก็ด้านหน้าตรงปุ่มอีกด้วยนะครับยังยังไม่พอไฟนะครับทุกตัวนะครับผมมันยังสามารถปรับสีได้ แบบชนิดที่เรียกว่าโอ้โห สุดๆไปเลยดูสีนะฮะอ่ะ เรามาปรับสีเล่นกันเถอะฟึบโอ้ my god คุณพระคุณเจ้าดูสิ แม่เจ้าโว้ยโอ้โห อะไรมันจะสวยเท่ Premium ขนาดนี้ไม่เคยเจอคอมอะไรที่มันเท่ขนาดนี้นะฮะคือไอ้เจ้า driver ตรงนี้นะครับมันสามารถเลือกปรับเฟสไฟนะครับด้านข้างเพื่อแบบว่า เพื่อความสวยงามมากกันเถอะนะครับตั้งแต่ปุ่มปุ่มหนึ่งแล้วก็ไฟด้านข้างนะครับแล้วก็ด้านคือมันจะไม่แบ่งเป็นเส้นนะครับมันจะรวมทั้งทั้งข้างทั้งแผงไปเลยนะครับสมมุติว่าผมจะปรับ แผงด้านนี้นะเอาแค่ด้านนี้อย่างเดียวนะครับเราก็เลือกปรับแค่ตัวด้านเดียวนะครับอ่า สมมติว่าผมจะปรับอันด้านข้างเป็นสีม่วงแล้วกันอ่าฮะหรือว่าเป็นสีเขียวด้านอื่นก็จะไม่ปรับนะครับหรือแม้แต่ปุ่มข้างบนนะครับถ้าผมอยากจะปรับเฉพาะปุ่มข้างบน อ่าสมมติว่าเป็นสีฟ้าฟึบอ่ะเห็นไหมฮะ โอ้ยบ้าแล้วลืมแกะนี่เท่กว่าเดิมโอ้ยตาเอเลี่ยน แหม่ สีส้มสีส้มป๊าดโกรธใครมาเนี่ย สวยงามครับ เป็น เคสที่มันสวยจริงๆฮะคือในบรรดาเคสที่ผมเคยผ่านผ่านตาหรือเห็นเห็นมาเนี่ยเขาก็จะประกอบแล้วก็แบบเปิดข้างแล้วก็แบบเห็นเครื่องเห็นไส้ในผมว่าไม่จำเป็นต้องทำอย่างนั้นเลยอะความเท่แม่งฝังอยู่บนตัวเคสแล้วเคสนี่คือแบบเขาออกแบบมาเพื่อใช้งานได้จริงๆการระบายลม รอบด้านรอบทิศทางด้านหลังก็มีนะครับนอกจากนี้นะครับ เจ้าตัวเคสตัวนี้นะครับผมก็ยังมาพร้อมกับสายที่เสียบรองรับอีกมากมายไม่ว่าจะเป็น ยู เอส บี สามจุดศูนย์ สองจุดศูนย์ อีกกว่า แปด ช่องด้านหลังนะครับและยังมีด้านหน้าอีกด้วยนะครับนี่ โอ้โหที่เรียกว่าเสียบไปเหอะเมาส์คีย์บอร์ดหูฟังหรือแม้แต่ฮาร์ดดิสก์เพื่อดาวน์โหลดหนังสารคดีก็ได้อีกเพียบเลยนะฮะเดี๋ยวเราไปพูดถึงในส่วนของการใช้งานกันอีกหน่อยละกันนะครับและแน่นอนนะครับสำหรับคนที่ซื้อเจ้าเครื่อง Alienware AURORA R5 ตัวนี้ไปนะครับมันก็ต้องเอาไปเล่นเกมกันอยู่แล้วเพราะว่าเจ้าเครื่องตัวนี้ก็ถูกประกอบออกมาเพื่อที่สำหรับเอามาเล่นเกมโดยเฉพาะนะครับ ตัว Alienware AURORA R5 นะครับจะยัดการ์ดจอในรุ่นของ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ นะครับ แปด จิก ดี ดี อาร์ ห้า ติดมากับตัวเครื่องนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นการ์ดจอตัวที่ว่ามันอยู่แบบ สูงๆอะ top แทบจะ top สุดนะครับสูงกว่านี้ก็ Titan X Titan Z แล้วแหละครับนะฮะก็คือถือว่ามันอยู่ในเกรด top top ในเรื่องของการเล่นเกมปรับกราฟิกสูงทุกสิ่งทุกอย่างปรับ ultra ปรับเต็มหมดนะครับจะลื่นแค่ไหนเดี๋ยวเรามาชมกันเลยฮะ เริ่มกันที่เกมแรกนะครับนี่คือเกม Overwatch นะครับอีกหนึ่งเกมแนว เอฟ พี เอส ที่เราเล่นกันบ่อยมากนะ นะฮะ เราจะปรับกราฟิกเต็มหมดทุกอย่างนะครับเราจะเล่นกับจอ DELL จอทรงพลังของเรานะฮะ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์นะครับแล้วก็บวกกับ G-Sync และการปรับแต่งตั้งค่าอื่นๆนะครับอ่า Epic สูงกว่า Ultra สูงกว่า High ก็ Epic ปรับเต็มทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ นี่เลยนะครับ ลบรอยหยัก texture quality ultra ultra รัวๆนะฮะ นี่คือกราฟิกที่เราปรับนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับว่าในการเล่นเกมมันจะลื่นสักแค่ไหน นะฮะ ก็ดูตั้งแต่กราฟิกเลยนะครับ จะเห็นว่าตัวละครเนี่ยโอ้โห กราฟิกมาเต็มรายละเอียดทุกสิ่งทุกอย่างคือแบบสุดสุดจริงๆ เพราะว่าเราปรับสุดด้วยนะครับ ถามว่าลื่นไหม บอกเลยว่าแตก พื้นลื่นมาก วิ่งแรงๆนี่แบบลื่นหัวแตกกันเลยทีเดียว นี่โอ้โห ดูดิ แหลกไหม ไม่ มี feeling lag ไหม ไม่มี หมุน โอ้โห ภาพแตกไหม ไม่แตก นี่จออะไร จอ Dell โอ้โห สุดยอด นะฮะ รีวิวแบบเต็มๆ มันต้องแบบเออมาเล่นโชว์ให้ดูว่าแม่ง เนี่ยแหละ ลื่นจริงอะไรจริง แล้วดูแสง ดูแสง ดูแสง โอ้โห สะท้อนแสงขอบคุณดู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 การเกลี่ยแสงนะฮะ ถามว่าแหลกไหม ดูดิ ลื่นปลื้ดดูป๊าบ ให้ดูแสงนะครับ โอ้โห อ่า ดันพื้นหนึ่งที ดูครับ ลื่นอ่ะ คือแบบ มันลื่นจริงอ่ะ อ่ะ ดูใหม่ ดูฮะ ต้องบอกคุณผู้ชมเลยนะครับว่าสุดจริงๆนะครับ กับเกม Overwatch ปรับสุดทุกอย่าง Ultra ปรับเต็มหมดนะครับ ก็ยังทำออกมาได้ลื่นไหลนะครับผม เล่นได้สบายๆนะครับ เราไปดูเกมต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ เกมต่อไปนี่เลยครับ เกม Tekken เจ็ด นะครับศึกหมัดลูกทรพี ในภาคที่ เจ็ด อันนี้ผมลงเกมผ่านตัวอยู่ในเครื่อง Alienware เลยนะครับ เกมที่เรารันให้เห็นเนี่ยเรารันจากตัวเครื่องนี้เลยนะครับผม ดูแค่ความลื่นไหลอย่างเดียวนะครับ ไม่ต้องมองว่าเฮ้ยมันเล่นได้แค่ หกสิบ เอฟ พี เอส เองเหรอ นี่ดูดู เอฟ พี เอส ก่อนนะฮะ ไม่ใช่ว่า หกสิบ เอฟ พี เอส เองนะครับ คือมันจริงๆแล้วบางเกมมันได้สูงกว่านี้ แต่ว่า ต้องเข้าใจว่าตัวเกมอ่ามันถูกเหมือนล็อกเอาไว้ว่า frame rate จะไม่เกิน หกสิบ นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วไม่ต้องตกใจว่ามันได้แค่นี้ แต่เดี๋ยวรู้กันเลยครับว่าแค่นี้แหละ คุณจะไม่เห็นเลยครับว่ากระตุกมันเกิดขึ้นจริงไม่มีนะฮะ ลื่นตลอดทั้งการเล่น เดี๋ยวเรามาดูกันฮะ เท่าที่ผมเคยลอง test มานี่ ไม่มีเลย มันจะมีแค่ตอนโหลดแบบนี้แหละ นิดนึง อาจจะไม่ค่อยเห็นอะไรเนี่ยกึกกึกแต่คือมันก็เป็นแค่แบบตอนโหลดนะฮะ ไม่ต้องห่วง มาแล้วดูแบบฟึบ อ่า พวกออร่าเอยสเก็ตเอยจุดเล็กๆ สังเกตดูทุกอย่างนะครับ detail อันนี้ผมบอกว่าผมปรับเต็มทั้งหมดนะฮะ ซึ่งการตั้งค่าทั้งหมดนะครับ ปรับสุด โอ้โหโอ้โห อืม อืมโอ้ย หัวยาอายา โอ้เอาโจ อู้ อุ้ยกันไม่ทัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ้ย โอ้โอ้ ลื่นขนาดไหนคิดดู ให้ดูกราฟิกภาพรวมนะครับ ไม่ได้หรอกไม่ได้หรอก เออดูด้วยว่าใครดูด้วยว่าใครเออปึ๊บปึ๊บปึ๊บอือหือ ลื่นขนาดไหนคิดดูตีนเข้าหน้ากันเลยทีเดียวอือหือนะฮะ Tekken เจ็ดนะครับปรับสุดผ่านครับผม หลังจากที่เราได้ทำการทดสอบเล่นกับเกม Tekken เจ็ด และเกม Overwatch นะครับผมทั้งสองเกมก็ปรับกราฟิกสุดเลยปรับ Ultra ปรับเต็มเต็มทุกอย่างนะครับ ไม่ lag เลยนะครับลื่นไหลเอาอยู่นะครับผมคือเจ้าเครื่องตัว Alienware AURORA R5 นะครับจะมาพร้อมกับตัว CPU ไอ เจ็ด Series หกพันเจ็ดร้อย นะครับแล้วก็ Graphic Card จะเป็น หนึ่งพันแปดสิบ นะครับตัว แปด จิก DDR ห้า ซึ่งก็ถือว่าประมวลผลรวดเร็วนะครับในการเล่นเกมเอาอยู่แน่นอนครับเล่นอีกยาวๆใช้ยาวๆได้เลยนะครับผมเจ้าเครื่องตัวนี้ คุ้มค่าคุ้มราคาใช้งานยาวนานนะครับดีไซน์สวยหรู Premium แม่งตอบโจทย์ทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะครับกับเครื่อง AURORA R5 ตัวนี้นะครับ Alienware ยิ่งเอามาทำงานร่วมกับนี่เลยนะครับจอ DELL ตัว ยี่สิบเจ็ด นิ้วนะครับที่มาพร้อมกับฟังก์ชัน G-Sync ด้วยโอ้โห เพลิดเพลินนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ G-Sync ด้วย สุด สุดจริงๆ ผมต้องบอกเลยว่ามันสุดมากๆนะครับในการเล่นเกมเครื่องนี้มันสุดมากๆนะครับแต่ว่า เครื่องขนาดนี้ราคาขนาดนี้มันก็ไม่ได้มีดีแค่เล่นเกมนะครับมันยังสามารถทำอย่างอื่นได้ซึ่งเดี๋ยวผมก็จะมี รีวิวเพิ่มอีกต่างหากนะครับผมก็อย่าลืมเข้าไปติดตามชมกันด้วยนะครับก็กดที่ลิงก์ตรงนี้ได้เลยนะครับอ่าเดี๋ยวก็จะมีคลิปขึ้นมาให้นะครับผมอ่านะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับว่าเจ้าเครื่อง Alienware AURORA R5 ตัวนี้จะมาพร้อมกับประกันแบบ Premium อีกสามปีนะครับซึ่งภายในสามปีถ้าเราใช้งานไปแล้วอะไรภายในมีปัญหาหรือมีปัญหาในการใช้งานนะครับเราสามารถโทรกริ้งเดียวนะครับวันถัดมาช่างมาถึงบ้านเลยนะครับ service on-site ไม่ต้องเสียเวลายกเครื่องไปซ่อมอะไรให้วุ่นวายนะครับจบมากๆสำหรับประกันที่แม่งโคตร Premium กับตัวเครื่อง Alienware AURORA R5 ตัวนี้นะครับก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมทุกท่านเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณทาง Alienware เอาไว้ด้วยนะครับใครสนใจก็ไปลองหาซื้อกันได้นะครับส่วนใหญ่แล้วเครื่อง Alienware ก็ออกบูธกันบ่อยๆนะครับก็ไม่ว่าจะเป็นงานเกมงานโชว์สินค้าไอทีหรือแม้แต่กระทั่งงานคอมมานะครับก็จะมีโปรส่วนลดมาบ่อยๆนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าลาแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ ปัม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  ปัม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  ปัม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  ปัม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 